กว่าเลยนะตลาดเขาโอเคนะครับ และก็ราคานะครับเรื่องของราคา ว่าวนะว่าวด้วยนะครับว่าวเรือนะแล้วก็ บางบางพื้นที่ก็มีการก็ละเลงกองว่าไข่นะครับ ไม่ยากแค่ จับมีดแล้วก็เกี่ยวข้าวมานะครับวันเดียวกินไปบุกสุขีของวัฒนธรรมนะครับเราจะพบสู่นะครับกลับขึ้นมา อ่ายังดื่ม นานะครับทำนานะครับเลี้ยงครอบครัวนะครับเลี้ยงนะครับประชาชนในพื้นที่ผลผลิตนะครับ ว่าแบบไหนอย่างไรนะ ดอกเนี่ยมันจะเหนื่อยมากนะครับสำหรับชาวนาเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณไปทางชาวนานะครับที่ข้าวที่ผมตรงนี้เนี่ยข้าวที่ผมตามตรงนี้เนี่ยตลาดนะครับตลาดเนี่ยดีมากแล้วนะนะครับก็เขาจะส่งไปเป็นอาหารไก่นะครับก็ได้เดินทางนะครับมาถึงแล้วก็ได้ ลงทะเบียนกลุ่มเชือกเขียว เอามายืนยันสมอเลยแต่ละอำเภอนะทั้งสิบสามอำเภอของนราธิวาสเนาะตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่นะครับสองศาสนานะครับมาทำนาร่วมกันตรงนี้นะกลางนะครับเพื่อสร้างความมิตรไมตรีความเป็นพี่เป็นน้องระหว่าง สอง ใน ช่วงหนึ่งนะครับก็ก็เกิดในช่วง นะครับในช่วง ในช่วง ว่าท่านเองก็เป็นลูกชาวนานะครับ ท่านเองก็เป็นลูกชาวนานะครับ และปราดปราดปราดน่าจะไหนแล้ว อ่าเนาะองค์กรหรือหน่วยงานใดนะครับ